เราอยู่ที่ KYT ครับโหแล้วโปรโมชั่นเด็ดมาก ลดกันโมโหลาน ก็มีพวกครึ่งใบนะครับ เป็นตัว Open Face แบบเปิดหน้าได้ อยู่ที่ 2,400 จากราคา เท่าไหร่วะจากราคา 2,700 แล้วก็ลายมีให้เลือกเพียบเลยครับ แล้วก็จะเป็น Full Face ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 1,790 โอ้ ถูกไปไหน ลายจี๊ดจ๊าดมาก แล้วก็นี้จะเป็นพวกลายออกมาใหม่หน่อยนะครับ เป็นรุ่นใหม่หน่อยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 4,200 4,200 จะลดเหลือ 3,500 โอ้โห แล้วก็จะมีรุ่นนี้ เป็น KYT นี่เป็นลายแข่งพวก Moto2 เลยนะ ก็จาก 3,200 เหลือ 2,800 ใครที่หาหมวกอยู่นะครับ ก็ฝาก KYT ไว้ด้วย
ดูลายนักแข่งไทยไหม
นี่มีลายนักแข่งมาโชว์ด้วย เป็นลายของ ฟิล์ม อันนี้มีขายป่ะครับ ลายนี้ มีเป็นขายด้วยใช่ไหมอ๋ออันนี้ขายด้วยครับ เป็นลายของฟิล์มเลยนะครับ
ฟิล์มไหนครับอันนี้
ฟิล์มรัฐภาคครับผม
ไม่ใช่ฟิล์มรัฐภูมิเหรอ
ฟิล์มรัฐภูมิใช่ครับนักร้อง โอ้ดีนะครับ นวม ก็มีขายด้วยราคาอยู่ที่ ไม่มีราคาราคาอยู่เท่าไหร่ครับใบนี้ โอ้ ฟิลนักแข่งครับแต่ราคา 3,550 ครับผม นี่ฮะเป็นลิงน้อย มีแอบมีสปอยเลอร์เล็กๆข้างหลังนะครับ สวยดีสีสวย
มันมีตัวแต่งด้วยนะ
ตัวแต่งคือ
มันมีแบบว่าแต่งสปอยเลอร์อย่างเงี้ย
อ๋อมี option ถอดเปลี่ยนเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ด้วยนะ
นี่เราก็จะมีนี่เป็น World Champion Moto 3 ครับ ของโลเรนโซ เดลาพอตตา สวัสดีครับแรนดอม วันนี้เรามาอยู่ที่บูธแรนดอมนะฮะมีอะไรใหม่บ้างครับแรนดอมครับผม
น่าจะเป็นรุ่นนี้ค่ะที่เป็นตัวใหม่
ชื่อรุ่นว่า Rocket ใช่ไหมฮะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 1,990 โหถูกมากเลยนะครับ ทรงแบบว่า พวกรถคลาสสิกเนาะ วินเทจหน่อยๆ คาเฟ่
ขายดีมากเลยนะคะ
ขายดีมากเลยใช่ไหมครับ โปรโมชั่นในงานนี้คือราคานี้หรือว่าลดอีก
ราคานี้ราคานี้ราคานี้ใช่ไหมคะ
ไม่ลดแล้ว ราคานี้ครับ แล้วก็จะเป็นของแถมครับ
ราคานี้ อ๋อ จะเป็นของแถมใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ซื้อข้างนอกก็ราคานี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ของแถม
ถูกต้องครับ
สีนี้เท่มาก มีตัดลายด้วยนะครับ
หมวกทรงวิบากเขาสวยนะราคาไม่แพงด้วยนะ
ไหนมาดูทรงวิบาก โอ้ นี่มีลายพรางด้วย
เฮ้ยลายเดียวกับรถเลยอ่ะ ลายเดียวกับรถเลย
นี่
ตายแล้วสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
แรนดอมนะครับ
อันนี้มันโปโต้หรือเปล่า
ตัวโปรโต้ครับผม Prototype นะครับ เป็นหมวกทดสอบทดลองไม่ใช่ ชื่อเขารุ่นโปรโต้ ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้หมวกวิบาก
1,700 บาทครับ
เฮ้ยโคตรถูกอ่ะ เบาด้วย ก็ต้องไปซื้อแว่นเพิ่มเอาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ดี
หล่อนะครับ
เข้ารถเลยเข้าสี่รถเลยอะ
ผู้สำหรับ เนี่ยใส่ลงสนามนะ หล่อมาก ต้องเข้าแล้วสปอนเซอร์
ต้องเข้าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
<laughs> ดูรุ่นต่อไปนะครับ ที่นี่ก็จะมีหมวกไซส์ให้ลองด้วย
ลองไซส์ครับถูกต้องครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาไซส์เล็ก หัวใหญ่หัวเล็ก อยากจะใส่แล้วแบบว่ากลัวบีบหรือกลัวหลวมนะครับ ทาง Random มีให้ test size แล้วก็จะมีเป็นพวก Open Face Full Face นะครับ แล้วนี่ลายใหม่ยังมีมวยไทยนี่ยังรอเลย กำลังฮิตเลยมวยไทย Ten Fight Ten อะไรประมาณนี้ ฝรั่งน่าจะชอบ คนไทยก็น่าจะชอบ นี่โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ
ที่สวยอ่ะ
แถมฟรีแผ่นหมวกประหลอดด้วย
มีแมสด้วยนะครับ
อ๋อแถมแมส
แถมอีกชิ้นหนึ่งครับ
แถมแมสให้ด้วย
ราคาเท่าไหร่นะ 1,700 บาท
ใช่ใช่ไหม
ในงานเหลือ 1,600
7 ในงานเหลือ 1,600 ลดไป 100 บาทนะครับ
นะ ลด100 บาท
พร้อมของแจกด้วย นี่ก็วิบากเหมือนกัน
ซื้อนี่ไง ซื้อหนึ่งแถมสี่
อ๋อ นี่โปรโมชั่นมาดูกัน ซื้อหมวกกันน็อกอินเด็กภายในงานนะครับ ซื้อ 1 แถม 2 เลย แถมอะไรบ้าง แถมเสื้อ แถมกระเป๋าใส่หมวกให้นะครับ แล้วก็ในงานอินเด็กนี้ครับ เป็นรุ่นตัวนี้ตัววินเทจตัวล็อกเก็ตนี้นะครับ ก็จะแถม เสื้อ แถมกระเป๋า แถมอะไรเนี่ย แผ่นหน้าหมวกที่เป็น bubble เหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อ มันจะมี shield หน้าเป็น bubble ให้อีกตัวหนึ่ง
มีผ้าบับด้วย
วินเทจวินเทจก็มีผ้าบัฟให้ แล้วก็จะเป็นตัว full face นะครับ จะเป็นเสื้อ เป็น shield ประหลอดให้ มีกระเป๋า มีแมสให้ ส่วนเป็นตัวหมวกวิบากครับโปโต้ก็จะเป็นเสื้อกับกระเป๋า โหของแถมมูลค่าเกือบพันเหมือนกันนะใช่เล่นนะ
เดี๋ยวได้ฟรี
เอาเรื่องนะ โอเค ขอบคุณแรนดอมครับไปดูบูธต่อไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ NHK นะครับ มีหมวกใหม่ลายสวยมากแบบญี่ปุ่นจ๋าเลยนะครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์ของทางอินโดนะครับ มีอะไรใหม่เดี๋ยวไปดูกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนะฮะ
สวัสดีค่ะบิว NHK ค่ะ
ครับ Now You See Me ครับผมมาที่นี่ก็ต้องมาเจอเขาคนนี้นะครับผมพลาดไม่ได้นะครับ วันนี้มีสินค้าหมวกกันน๊อก
ใช่ค่ะ
ลายใหม่สุดเลย
ลายใหม่ล่าสุดคือไม่พูดถึงไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบขับรถความเร็วอะไรอย่างนี้ของต้องมีเบาไหมคะ
ใช่ ผมอยากหยิบอุ้ยเบามากเลย เบามากเลยครับ
<laughs> นี่เลยค่ะ คือวัสดุข้างในนี้ก็จะเป็นแบบผ้านาโนเทค
โอ้
มันก็จะช่วยแบบไม่ว่าจะเป็นการกระชับแล้วก็สามารถแกะถอดซักได้
อ๋อดีครับ
หลายๆคนคือใส่หมวกกันน๊อกไปแล้วมันจะเหม็นไง
อืม
<laughs> ตัวนี้ถอดบ่อยมาก
โดยเฉพาะผมเนี่ยครับ
<laughs>
ก็จะร้องเพลงอยู่ในหมวกแล้วก็จะกลิ่นก็จะตีวนลูปอยู่ข้างในก็จะเหม็นมาก
ใช่ค่ะคือ
<laughs> ก็จะมีเป็นตัว full face
ใช
แล้วก็เป็นตัวนี้ตัวครึ่งใบตัว open face นะครับ
่ค่ะ ตัวแบบครึ่งใบ ใช่
แล้วก็ส่วน shield นี่เขาจะเป็น shield แบบประหลอดนี้ให้เลยไหมฮะ
คือมีให้สองถ้าเกิดซื้อนี่คือจองในงานซื้อในงานคือมีให้สองแบบเลยค่ะ มีทั้งแบบประหลอดแล้วก็แบบใสให้
ราคาล่ะ
อันนี้ราคาอยู่ที่ 3,185 บาทค่ะ
อ๋อแล้วในงานมีส่วนลดพิเศษไหมหรือนี่คือส่วนลดแล้ว
ในงานคืออันนี้คือราคาใช่ค่ะ ราคาพิเศษแล้ว
อ๋อปกติจะแพงกว่านี้นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเพิ่งเปิดตัวในงานเลย
ครึ่งใบพี่ ดูลายดีกว่าให้ดูลายก่อน ซื้อเลยมีของไหม
เท่มาก
ญี่ปุ่นมาก ซามูไร นอกจากนี้ก็จะมีหมวกรุ่นอื่นๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมาโชว์อยู่เต็มเลย เป็นนโปเลียนนะครับชื่อลายเขา รุ่นเขา
ใช่แล้ว
แล้วก็จะเป็นรุ่น R1 เป็นตัว Open Face พวกนี้นะฮะ แล้วก็จะมีนี่สีแบบจี๊ดๆเลยก็มี
ใช่ค่ะ เป็นกราฟิก อันข้างล่างนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบราคาพิเศษนะคะ ที่มาจากโปรโมชั่น
เท่าไหร่ครับราคาพิเศษ
ถ้าเป็นราคาพิเศษตัวนี้อยู่ที่
ถ้าเป็นราคาพิเศษนะครับ เฉพาะในงานนะก็คือจะมีแบ่งเป็นถ้าเป็น double visor ก็คือจะเป็นราคา 1,900 บาท แต่ว่าถ้าเป็น
Double visor
ใช่ก็คือจะมีแว่นด้านใน
กระจก
ค่ะ
อ่ะฮะแล้วก็ถ้าเป็นแว่นชั้นเดียวก็คือ
สองชั้น
1,500 บาท แต่ว่า
โอ้ถูกมากเลย
จำกัดเวลาเฉพาะภายในงาน แล้วก็จังหวัดจำกัดช่วงเวลาด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าโปรโมชั่นมีวันไหนมีเวลาไหนก็คือสามารถติดตามได้ที่เพจ
อ่า ครับ ครับ
NHK Helmet ครับ
ใช่ค่ะ
ตามได้ที่เพจนะครับ แล้วก็ตามน้องเขาได้ที่เพจด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อยู่ในเพจนะคะ NHK
ครับ เปิดวาร์ปหน่อยไหมครับเปิดวาร์ปส่วนตัวหน่อยไหม IG ก็ได้ครับ
ได้ค่ะ IG นะคะ BEW ค่ะ แล้วเว้นวรรค JANEKIT ค่ะ follow กันได้นะคะ
นั่นไงขายของแล้วก็จะไปเจอน้องเขาขายพวกสบู่นะครับแล้วก็
<laughs> ไม่เจอไม่มีเป็นนักวิ่งค่ะ
ไม่มีนะครับ อ๋อจริงป่ะ
ใช่เป็นนักวิ่ง
วิ่งมาราธอนด้วยยังฮะ
ใช่ค่ะฮาฟ
เป็น ฮาฟมาราธอนอยู่นะโอเค
ใช่ ค่ะ
ผมส่วนมากวิ่งอยู่ใน
วิ่งราว
ยิมวิ่งยิมอย่างเดียวครับวิ่งในลูกเดียว
<laughs> เอาไม่ได้วิ่งราวเหรอ
ใช่
อ่า
วิ่งราววิ่งขโมยหัวใจครับไปทั่ว
โอ้โห ขนาดนั้นเลย <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ล้อเล่นนะครับขอบคุณ NHK มากว่างๆแวะมานะครับหมวกสวยมาก โอเคบูธอื่นต่อเลยครับไป เซอร์ไพรส์มากครับสำหรับงานนี้ซึ่งทุกๆปีก็ไม่เคยมีนะสำหรับการบริการฝากหมวกกันน๊อกในงานนะครับสำหรับผู้ที่ถือหมวกมาแพงๆแล้วก็ไม่อยากจะเดินไปชนนู่นชนนี่เป็นรอยนะครับ นี่จุดบริการฝากหมวกกันน๊อกมีขั้นตอนยังไงบ้างไปถามน้องกันเลยดีกว่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องไนท์ค่ะ
น้องไนท์ครับผมนี่น้องไนท์เขินทำอะไรหล่นไปหมดแล้ว น้องไนท์ขั้นตอนการฝากหมวกกันน๊อกสมมติอ่ะผมเอาหมวกมาหนึ่งใบ
อ่า ค่ะ
พี่ครับฝากหมวกหน่อยครับทำไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ก็จะให้ ลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็รับป้ายไปแล้วเดี๋ยวพนักงานอย่างหนูเนี่ยก็จะ
อ๋อ ครับ
รับฝากหมวกกันน๊อกแล้วก็ทำความสะอาดให้ด้วย
ทำความสะอาดให้ด้วย
ใช่ทำความสะอาด
พูดดีจังเลย
ก็จะทำความสะอาดทั้งภายนอกแล้วก็ข้างในก็จะฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อให้อะค่ะ
ก็จะมี อ๋อดีมากเลยครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนี่ยังไงครับ
ก็ใบละ50 บาท
ใบละ 50 บาทก็คือฝากได้
ตลอด
ตลอดงานเลยวันนั้นวันเดียวนะ
งาน ได้
ถ้าไม่ค้างคืน
ไม่
ค้างไม่ได้นะครับเพราะว่าฝากไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาไม่ได้นะครับ ไอ้พรุ่งนี้ไปรับสาวมาต่ออะไรเงี้ยไม่ได้นะครับได้วันเดียวนะครับ
ไม่ได้
โอเคนี่ครับบริการใหม่สำหรับการฝากหมวกกันน๊อกแล้วก็น้ำยาทำความสะอาดดีๆนี่
ค่ะ
Hamlet Cleaner ของเขาเองชื่ออะไรครับเล็กมากเลยครับ
อืมกัดค่ะ
กัตนะครับ
กัด
ก็มีทั้ง
ตัวสีดำนี่จะเป็นทำความสะอาดภายนอก
ภายนอกมีภายนอกกับภายใน
ใช่ ใช่อันนี้เป็นเซต
อันนี้จะเป็นเซตอันนี้ขายยังไงครับ
เซตละ150 บาทค่ะแต่ถ้าเกิด
150 เผื่อใครถูกใจแล้วแบบว่าน้องถามเฮ้ยสะอาดจังเลยหอม ก็มาซื้อได้ที่นี่ด้วยหรือเปล่า
ใช่
ขายได้ที่นี่เลยครับ150 บาท
ค่ะ
ถูกมาก ขอบคุณครับ
ค่ะ